สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งค่ะพระเอกของเราทุกคนทราบอยู่แล้วเนาะว่าเขาค่ะเคยแต่งงานแล้วก็มีลูกติดใช่ไหมคะซึ่งภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปค่ะก็คือพี่สาวของนางเอกนะคะซึ่งเป็นพี่สาวคนละแม่นั่นเองและใครคือคนที่วางยาพิษภรรยาของท่านฟูนะคะทางชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ว่าคนที่วางยาพิษน่ะน่าจะเป็นพ่อของนางเอกค่ะเพราะว่าหากเราดูในโปสเตอร์นะคะเราจะเห็นว่าพ่อนางเอกอ่ะถือกาเหล้าอยู่ซึ่งนะคะตัวพ่อนางเอกเนี่ยเขาต้องการที่จะวางยาพิษท่านฟูนั่นเองนะคะแต่ว่าลูกสาวของเขาเนี่ยกลับเนี่ยไปดื่มเหล้าในจอกจอกนั้นพอดีก็เลยทำให้เสียชีวิตผนวกกับฉากที่แม่นางเอกให้ของขวัญคนในครอบครัวค่ะแล้วก็ของขวัญที่เขาให้พ่อนางเอกหรือว่าสามีของเขาอะค่ะมันก็คือขนมแล้วเขาก็กังวลมากเลยว่าขนมนั้นจะมีพิษนั่นหมายถึงว่าแม่นางเอกรู้ว่าใครคือคนที่วางยาพิษอย่างแน่นอนนี่ชนีน้อยเวรี่แฮปปี้คิดนะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าลูกบุญธรรมของขันทีเพ่ยที่พระเอกตามหาค่ะก็น่าจะเป็นนะคะพ่อของนางเอกค่ะและพ่อของนางเอกค่ะเขาก็น่าจะเอาทรัพย์สมบัติอะไรของเขานะคะไปซ่อนไว้สิ่งที่ชีนอรี่แฮปปี้เดาซึ่งเราก็จะเดาไปพร้อมๆกันเพราะว่าเรายังไม่ได้อ่านนิยายใดๆทั้งสิ้นนะคะ